ลูกค้าของ watsons ทุกคนนะครับเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีความใส่ใจนะครับในใน ตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับการแต่งตัวหรือว่าหลายๆอย่างนะครับซึ่งต้องบอกว่าหาได้ที่นี่ทุกอย่างนะฮะแต่ว่าอย่างหนึ่งนะครับที่เราอาจจะลืมไปนะครับนั่นก็คือบางครั้งนะเราอาจจะลืม ว่าเรามาทำอะไรกันนะครับอย่างวันนี้นะฮะเรามาทำอะไรกันครับ ประมูลของ นอกจากประมูลของแล้วเราก็มาร่วมฉลองให้กับ watsons ด้วยนะครับครบรอบเท่าไหร่นะ ขอบคุณมากครับ จริงๆผมว่าเดินไปซื้อของ watsons แล้วก็ชิ้นสักชิ้นหนึ่งมาให้ผมก็ได้นะน่ารักเหมือนกัน นะครับก็ อย่างที่พี่อั๋นเมื่อกี้บอกไปนะครับมีซิงเกิลใหม่นะครับเป็นซิงเกิลแรกนะครับในอัลบั้มที่สองอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มที่สองนะครับก็หลายๆคนอาจจะเคยฟังแล้วนะครับอาจจะร้องได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะร้องพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าพอจบจากเพลงนี้นะฮะเราจะมีการประมูลของกันต่อนะครับวันนี้รุจก็เอาของมาประมูลเหมือนกัน นะครับมีใครสนใจอยากจะได้ของรุจไหมครับ ผมกลัวว่ามันจะแค่สิบสี่บาทนะฮะ นะไม่เป็นไรนะครับไม่ว่าจะเป็นกี่บาทนะครับจะเท่าไหร่ก็ตามนะครับถือว่าพวกเราได้ร่วมกันทำบุญด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ร่วมกันทำบุญเยอะๆนะครับเพราะว่านอกจากของรุจแล้วเนี่ยยังมีของพี่ๆดาราอีกหลายๆคนนะครับที่ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นขวัญใจของทุกคนมากๆนะครับอ่ะฟังเพลงกันดีกว่านะครับเพลงนี้ชื่อว่าพยางค์เดียวครับ ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดด้วย มีใครเคยฟังแล้วบ้างเพลงนี้ ขอบคุณมากครับ ไม่ใช่ผู้วิเศษ ไม่ได้ของมาดีมากมาย รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่เคยอยู่ในสายตา เธอคือคนพิเศษ กว่าคนไหนที่เคยพบมา ก็รู้จะสูงเกินกว่า จะไปคว้าเธอมาครอบครอง เธอไม่ลองทำอะไรให้รู้ว่าฉันคนนี้จริงใจ เธอคงไม่รู้ว่าใคร ที่นี้ เก็บอะไรเอาไว้ในใจเรื่อยมาช่วยกันร้องหน่อยบอกว่ารักคำเดียวได้ไหม ที่เก็บไว้นานคงทนไม่ไหว เสียงมันดังข้างในใจ ว่าต้องบอกออกไป ให้เธอรู้แค่เพียงคำนี้พยางค์เดียวคำว่ารัก ถ้าเธอรำคาญไม่อยากเก็บมันไว้ฉันไม่โกรธแค่เธอได้ฟังก็พอ ตะกี้คำว่าอะไรนะ เราจะรัก watsons ไปตลอดใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่ สิบสี่ ปีนะเรายังมีอีกมากมายนะครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ร้อยปีตลอดไปนะครับ นี่คือเพลงพิเศษ แต่งมาร้องให้เธอได้ฟัง ให้รักให้รู้บางอย่าง ที่มันค้างอยู่ในหัวใจด้านบนว่ายังไงครับ ถ้าไม่ลองไม่ทำอะไรให้รู้ว่าฉันคนนี้ จริงใจ เธอคงไม่รู้ว่าใคร คนนี้แอบเก็บอะไรเอาไว้ในใจเรื่อยมาพูดกันบอกว่ารักคำเดียวได้ไหม จะเก็บไว้นานคงทนไม่ไหว เสียงมันดังข้างในใจ ว่าต้องบอกออกไป ให้เธอรู้แค่เพียงคำนี้พยางค์เดียวคำว่ารักถ้าเธอรำคาญไม่อยากเก็บมันไว้ฉันไม่โกรธแค่เธอได้ฟังก็พอ ขอเสียงเฉลิมฉลองให้กับ watsons ครบรอบ สิบสี่ ปีด้วยครับ สุดยอดมากอีกสักรอบหนึ่งนะ บอกว่ารักคำเดียวได้ไหม จะเก็บไว้นานคงทนไม่ไหว เสียงมันดังข้างในใจ ว่าต้องบอกออกไป ให้เธอรู้แค่เพียงคำนี้พยางค์เดียวคำว่ารักถ้าเธอรำคาญไม่อยากเก็บมันไว้ฉันไม่โกรธแค่เธอได้ฟังก็พอ แค่เพียงคำนี้พยางค์เดียวคำว่ารักถ้าเธอมีใจได้โปรดอย่าเก็บไว้ขอให้บอก แค่เพียงเบาๆ ก็พอ ขอบคุณมากครับผม โอ้โห